ใจหายวาบ ราคาทองคำดิ่งเหวเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องตกใจไปครับสาเหตุหลักๆมาจากค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นและความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ที่เริ่มจางหายไปแต่เดี๋ยวก่อน สถานการณ์ไม่ได้ดำมืดขนาดนั้นยังมีปัจจัยอื่นๆที่น่าจับตามองอีกเพียบ สวัสดีครับท่านผู้อ่านทุกท่านวันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ราคาทองคำที่กำลังผันผวนอย่างหนักพร้อมวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำโลกรวมถึงแนวโน้มในอนาคตเพื่อให้ทุกท่านสามารถวางแผนการลงทุนได้อย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดสาเหตุหลักๆมาจากสองปัจจัยสำคัญครับ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเมื่อค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นราคาทองคำที่ซื้อขายในรูปสกุลเงินดอลลาร์ก็จะแพงขึ้นสำหรับนักลงทุนที่ถือสกุลเงินอื่นๆทำให้ความต้องการทองคำลดลงและราคาก็ปรับตัวลดลงตามไปด้วยลองนึกภาพตามนะครับถ้าเราจะซื้อสินค้าที่ราคาเป็นเงินดอลลาร์แต่ค่าเงินบาทเราอ่อนลงเราก็ต้องจ่ายเงินบาทมากขึ้นเพื่อซื้อสินค้าชิ้นเดิมราคาทองคำก็เหมือนกันครับ ความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดลดลงเดิมทีนักลงทุนจำนวนมากคาดการณ์ว่าเฟดจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ซึ่งโดยปกติแล้วการลดดอกเบี้ยจะส่งผลดีต่อราคาทองคำเนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเมื่อดอกเบี้ยต่ำทองคำจึงดูน่าสนใจมากขึ้นแต่ตรงนี้แหละที่เริ่มเป็นประเด็น ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาในช่วงหลังบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่งทำให้เฟดอาจไม่จำเป็นต้องรีบลดดอกเบี้ยทำให้ความคาดหวังของนักลงทุนเปลี่ยนไปและส่งผลให้ราคาทองคำร่วงลง ตัวเลขที่น่าสนใจ ราคาทองคำตลาดสปอต Spot Gold ลดลงไปถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ไปอยู่ที่ สี่พันสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ส่วนสัญญาทองคำล่วงหน้าสหรัฐ ยู เอส Gold Future ส่งมอบเดือนธันวาคมก็ปิดตลาดลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่พันเจ็ดสิบสี่จุดห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปัจจัยที่ต้องจับตา นอกจากค่าเงินดอลลาร์และการคาดการณ์เรื่องดอกเบี้ยแล้วนักลงทุนยังให้ความสนใจกับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศออกมาในสัปดาห์นี้เป็นพิเศษโดยเฉพาะข้อมูลการจ้างงานเดือนกันยายนและรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดซึ่งจะช่วยให้เห็นภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐและทิศทางนโยบายของเฟดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทำไมข้อมูลเศรษฐกิจถึงสำคัญ ลองคิดดูว่าถ้าข้อมูลเศรษฐกิจออกมาดีแสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแรงเฟดก็อาจไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยหรืออาจจะขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำซึ่งเป็นไปได้ยากในสถานการณ์ปัจจุบันแต่ก็ต้องเตรียมรับมือไว้ ในทางกลับกันถ้าข้อมูลเศรษฐกิจออกมาไม่ดีแสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจกำลังชะลอตัวเฟดก็อาจต้องพิจารณาลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยจริงหรือ โดยทั่วไปแล้วทองคำมักถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven ที่นักลงทุนมักจะหันมาลงทุนในช่วงที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนหรือเกิดวิกฤตต่างๆและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม ถึงแม้ว่าทองคำจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าราคาจะขึ้นเสมอไปนะครับราคาทองคำยังคงผันผวนไปตามปัจจัยต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น ดังนั้นการลงทุนในทองคำจึงต้องอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบคอบและการบริหารความเสี่ยงที่ดี นักวิเคราะห์มองอนาคตทองคำอย่างไร นักวิเคราะห์จากธนาคาร Scotiabank คาดการณ์ว่าราคาทองคำจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ในปีหน้าเทียบกับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ในปีนี้ โดยให้เหตุผลถึงสภาพเศรษฐกิจที่ยังไม่แน่นอน และการลดลงของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงในที่สุดแต่นี่เป็นเพียงการคาดการณ์นะครับ สถานการณ์จริงอาจแตกต่างออกไปได้ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นหรือลงในระยะยาว ปัจจัยใดที่คุณคิดว่าจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำมากที่สุด คุณมีกลยุทธ์ในการลงทุนในทองคำอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ